สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Helper Channel ผู้ช่วยเหลือเมื่อคุณเจอปัญหา เพื่อนๆเคยปลูกต้นมะม่วง พอเวลาออกช่อ แล้วช่อมันแห้งไหมครับ อันนั้นนะครับมันมาจากเพลี้ยจั๊กจั่นครับ ซึ่งบ้านผมเนี่ยเจอมา 3 ปีแล้วครับ ซึ่งปีแรกเนี่ย มันก็มีน้อยครับ แต่ว่าเราก็ไม่ได้ผลเลยนะครับ เพราะว่ามันกินช่อ พอมาปีที่2นะครับ ผมก็ทำใจแล้วว่ามันก็ยังอยู่ เพราะว่ามันมากินช่อเหมือนเดิม ผมก็เลยแต่งต้นครับ เพราะว่าเราไม่ได้ผลผลิตก็ไม่เป็นไรนะฮะเราก็คิดว่าเดี๋ยวเอาร่มเงาแล้วกัน ก็แต่งให้ มันโปร่งนะครับ ที่ต้นโปร่งแล้วก็เอา กิ่งเนี่ยเอาไว้ให้ร่มเงานะครับ แต่ตอนนี้ครับเข้าสู่ปีที่3เข้าสู่ปีที่3นะครับ ปีนี้มะม่วงออกช่ออีกเหมือนกัน แล้วก็ไม่ได้กินผลผลิตเหมือนเดิมครับ เพราะว่า เจ้าเพลี้ยจั๊กจั่นเนี่ยมันก็ยังอยู่ครับ มันไม่ไปไหนเลย อยู่มา3 ปีแล้ว แล้วปีนี้นะครับ มันมีเยอะมากกว่าเดิมครับ ซึ่งตอนเนี้ย ผมมีปัญหามาก นั่นก็คือมันขยายพันธุ์ครับ ตามต้นไม้ด้านหลังเนี่ยฮะ เดินผ่านไม่ได้เลยนะครับ มันกระโดดกันโป๊ะเป๊ะโป๊ะเป๊ะรำคาญมากครับ แล้วก็ตามต้นไม้ที่เราปลูกไว้ในกระถางนะครับ ตาม ไอ้ต้นเล็กๆที่เราปลูกไว้ในกระถางเนี่ย มันก็มาอาศัยอยู่ครับ ซึ่งเกิดจากที่ว่า มันขยายพันธุ์มากนะครับ แล้วก็อยู่ตามต้นมะม่วงเนี่ยเต็มไปหมดเลย ตอนนี้นะครับ ผมก็เลยคิดว่าผมจะต้องทำอะไรสักอย่างเพื่อ กำจัดมันครับ ป้องกันมันแพร่ขยาย แล้วต้นมะม่วงของผมเนี่ยมันก็สูงมาก ไม่สามารถที่จะฉีดยาหรือทำอะไรได้ง่าย ๆนะครับ ผมก็จะตัดแต่งต้นมะม่วงนะครับ ให้มันต่ำลงเตี้ยลงเพื่อจะได้ดูแลได้ง่าย และอีกอย่างหนึ่งที่ผมเห็นในปีนี้นะครับ ก็คือช่อมะม่วงเนี่ยมันไม่จำเป็นต้องออกที่ปลายยอดเสมอไป มันออกที่ต้นก็ได้นะครับ เมื่อมันออกที่ต้นก็ได้เนี่ยเราก็ไม่จำเป็นต้องมีต้นสูงแล้วครับ เดี๋ยวเราจะบำรุงต้น แล้วเราก็ทำเป็นต้นเตี้ยๆนะครับ เหมือนสวนมะม่วง ผมเคยไปเห็นสวนมะม่วงนะครับ เขาก็ไม่ได้ทำให้มะม่วงต้นโตแล้วก็ใบน้อยดอกเยอะ นะครับ เดี๋ยวเราก็จะพยายามทำให้ได้แบบนั้นเหมือนกัน นะครับ แต่ตอนนี้เราจะต้องกำจัดเพลี้ยจั๊กจั่นให้หมดไปซะก่อน ไม่งั้นเราก็จะไม่ได้ผลผลิตเหมือนเดิมครับ ผมก็จะตัดแต่งกิ่งต้นมะม่วงที่มีของผมเนี่ยให้เหลือใบน้อยที่สุดและก็เตี้ยที่สุดนะครับ เพื่อที่ว่าเราจะได้ฉีดยากำจัดมันออกไปได้ง่าย ๆ ครับ ต้นนี้ก็เริ่มแต่งกิ่งเป็นบางส่วนนะครับเพราะว่าส่วนใหญ่ต้นมะม่วงที่บ้านผมเนี่ยก็จะแต่งกิ่งเป็นประจำอยู่แล้วครับแต่งให้มันโป่งครับ ส่วนต้นนี้ครับก็แต่งไปแล้วครึ่งต้นนะครับ พอมาต้นนี้ครับต้นมะม่วงเขียวเสวยต้นนี้ยังไม่ได้แต่งนะครับแต่ก็จะเห็นว่าทรงพุ่มเขาก็จะโป่งครับมีพุ่มอยู่ด้านบน ตอนนี้ครับดอกกำลังออกครับถ้าเราไม่กำจัดเนี่ยเราไม่ได้กินลูกแน่นอนครับ ดอกนะครับก็สามารถออกที่กิ่งได้ครับโดยที่ไม่จำเป็นต้องไปออกที่ยอดอย่างเดียวครับผม ผมก็ลองแต่งกิ่งนะครับแบบว่าให้มันโปร่งนะครับแต่ว่าเพลี้ยจั๊กจั่นก็ยังอยู่ครับ เราก็ต้องตัดให้เตียนแบบนี้เลยครับแต่ว่าเราต้องเหลือใบไว้บ้างนะครับไม่งั้นต้นเขาอาจจะเฉาและตายได้ครับ ตอนนี้นะครับผมก็ตัดเสร็จแล้ว1ต้นนะครับความสูงผมก็จะเอาเพียงเท่านี้นะครับ ส่วนกิ่งนี้เนี่ยมันมีลูกอยู่นะครับเราก็เลยยังไม่ตัดเพราะว่ามันออกดอกด้วย เวลาเราตัดนะครับก็ให้เหลือใบไว้บ้างนิดหน่อยนะครับต้นเขาจะได้ไม่โทรมหรือตายไปได้นะครับนี่ครับความสูงแล้วก็ความยาวที่ผมต้องการก็จะอยู่ประมาณนี้ครับ กิ่งที่ยาวออกมาด้านนี้นะครับมันมีโต๊ะนั่งนะครับ ผมก็เลยจะเอาไว้ทำร่ม แล้วมันก็มีลูกอยู่ด้วยครับมีลูกมีดอก แล้วเดี๋ยวต้นอื่นๆผมก็จะทำ ต่อไปเรื่อยๆครับแบบนี้ให้เหลือใบน้อยที่สุด ผมก็ตัดแต่งไปได้บางส่วนแล้วนะครับ ต้นนี้คือตัดเสร็จแล้ว แล้วก็เหลือต้นโน้นครับ ต้นโน้นนี่คือเขายังมีลูกอยู่นะครับผมก็จะเอากิ่งที่มีลูก เก็บไว้ก่อนส่วน ความสูงนะครับก็จะอยู่ทางกิ่งด้านล่างที่ผม ตัดไปแล้วนั่นคือตัดเสร็จแล้วนะครับเมื่อลูกเขาแก่แล้วถูกเก็บไปแล้วนะครับเราก็จะตัดให้ได้ความสูงตามที่เราต้องการครับ ต้นนี้ก็เหมือนกันครับ นี่ผมตัดไปแล้วนะ คือความสูงก็จะเอาแค่ว่า เลยหัวไปนิดหน่อยครับเพราะว่า เวลาที่เขาแตกยอดออกมามันก็จะสูงไปอีกนะครับ ตอนนี้ผมตัดไว้ก็อยู่ประมาณ2 เมตรนิดๆฮะ อันนั้นกิ่งเขายังมีช่อดอกนะครับแล้วก็ กิ่งนี้ยังมีลูกอยู่นะครับก็ เอาไว้ก่อนนะครับเราก็เสียดายลูกไม่เป็นไรครับเดี๋ยวพอเวลาเขา แตกมาตอนที่ ต้นมันเตี้ยแล้วเนี่ยเราก็จะ ควบคุมดูแลได้ง่ายครับ หลังจากที่เราได้ตัดแต่งกิ่งกันไปในวันแรกนะครับวันนี้ก็ครบ3 เดือนกับ1 วันครับ เนี่ย ใบนะครับก็เริ่มแตกออกมาเป็นแบบนี้นะครับ แล้วนะครับ การตัดแต่งเนี่ย ตอนนี้นะครับผมอยากจะบอกว่า ไอ้เจ้าเพลี้ยจั๊กจั่นนะครับมันไม่มีแล้วครับไม่หลงเหลืออยู่เลย
Oh my god! Wow!
โดยที่เราไม่ได้ใช้ยาฆ่าแมลงหรืออะไรเลยนะครับเพราะก่อนหน้านี้ ผมเคยสุมนะครับสุมควันใต้ต้น มันก็ไม่ไปนะครับ แต่หลังจากที่เราตัดแต่งกิ่งให้มันเตี้ยลงนะครับแทบจะไม่มีใบเหลือเลย นะครับแต่ว่าจะบอกว่าไม่มีใบเหลือเลยก็ไม่ได้นะครับเพราะว่าอย่างเช่นกิ่งนี้ครับเนี่ย ที่ผมยังไม่ได้ตัดออกนะครับเพราะว่า มันมีลูกอยู่แล้วผมก็คิดว่าเดี๋ยวเราจะกินลูกมันก่อนแล้วค่อยตัดนะครับ แต่ เกิดว่า พอเพลี้ยจั๊กจั่นมันไม่อยู่แล้วและผลของการแต่งต้นนะครับตอนเนี้ย คือดอกมันออกเยอะมากก่อนหน้านี้มันเยอะกว่านี้อีกครับหลังจากที่โดนฝนโดนพายุไปเนี่ยมันก็ร่วงลงไปนะครับเพื่อนๆ เนี่ย อันนี้ไม่รู้ในกล้องเห็นไหมนะครับ ตอนนี้ก็ติดลูก นะครับติดลูกเยอะแล้วเหมือนกัน มีดอกออกมาตลอดนะครับกิ่งนี้ก็เลยยังไม่ได้ตัด เพราะผมจะรอให้ มันออกดอกออกอะไรออกหมดก่อนนะครับดอกอันนี้เป็นชุดที่2แล้ว เพราะว่าชุดแรกเนี่ยมันมีลูกหลงเหลือให้เรากินนะครับไปหลายลูกเหมือนกันเพราะตอนนั้นเนี่ยโดนเพลี้ยจั๊กจั่นระบาดหนัก นะครับที่ว่าอยู่ข้างล่างโคนต้นอะไรมีหมดนะครับ เนี่ยตอนนี้นะครับ ทุกต้นก็ออกช่อดอกมาใหม่ครับเป็น ดอกรอบ2นะครับ นี่ต้นนี้ก็เหมือนกัน นะครับ เนี่ยก็แทงช่อดอกออกมานะฮะ ก็ถือว่า เป็นการกำจัดเพลี้ยจั๊กจั่นแบบง่ายๆนะครับเพื่อนๆทุกคนถ้าเกิดว่ามีปัญหานะครับ เพลี้ยจั๊กจั่นระบาด ให้เราแต่งต้นนะครับให้มันไม่มีที่อยู่อาศัยนะครับ คือแต่งต้นให้เหลือใบน้อยๆนะครับ แล้วเวลามันไปนะครับมันจะอพยพ ไปด้วยกันทั้งหมดเลยครับทั้งฝูงเลยไม่หลงเหลืออยู่เลยครับรอบนี้เราก็เลย นะครับหลังจากผ่านไป3 ปีนะครับที่ไม่เคยได้กินลูกเลยปีนี้ก็ได้กินลูกครับและตอนนี้ก็ ติดลูกรอบ2ครับ ก็ติดน่าจะได้กินหลายลูกเหมือนกันถ้าเราไม่ เจอฝนหรือพายุฝนนะครับ มาพัดดอกร่วงไปซะก่อน โอเคครับคลิปนี้ถ่ายทำกันนานนะครับ3 เดือน ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับผม วิธีการนี้นะครับทำง่ายและก็ได้ผลจริงครับจากการที่ผมได้ทดลองทำแล้วเนี่ย ถือว่า ได้ผล 100% เลยครับ คลิปนี้นะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆที่เจอปัญหานี้นะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดสั่นกระดิ่งให้ด้วยครับขอบคุณครับ